สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดราศีสิงห์หรือว่าลัคนาสิงห์นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับคุณนะคะ เป็นแนวทางโดยรวม ในเดือนมิถุนายนนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ รับชมรับฟังโดยใช้วิจารณญาณนะคะ สิ่งไหนดีๆก็เก็บเอาไปนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ในส่วนของดวงโดยรวมทั่วไปของชาวราศีสิงห์หรือว่าลัคนาสิงห์นะคะ เป็นเดือนแห่ง การต่อสู้นะคะ ที่เห็นผลชัดเจนนะ คุณเนี่ยมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนบางท่านเนี่ย ยังมองเห็นปัญหาอยู่นะคะ แต่คุณนะสู้ไม่ถอย สู้ในชนิดที่ว่าอะไรจะเกิดคุณก็ไม่ใส่ใจแล้วนะคะ คือทำให้ดีที่สุดพอนะ บางคนบางท่านอยู่ในเกณฑ์ลักษณะที่ ต่อจากนี้ไปถ้าจะมีปัญหาอะไรหนักหนา สาหัสหรือว่าเป็นบางส่วนที่คุณเนี่ย ยังตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้ทางออก ไม่รู้วิธีแก้ไขปัญหา แต่คุณก็พร้อมที่จะสู้นะคะ สู้เหมือนกับสู้แบบ ให้ตายกันไปข้างนึงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เดือนนี้นะ คุณมีความโชคดีในเรื่องการงานนะ งานมั่นคง งานที่คุณทำแล้วเนี่ย ยึดถือยึดมั่นเป็นอาชีพหลักได้เลยนะ สำหรับใครที่เพิ่งจะเปลี่ยนงานมานะคะ เปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยทำงานตัวเดิมอยู่แล้วนะคะ หนักแน่นและมั่นคงมากยิ่งขึ้น บางส่วนอาจจะมี ในลักษณะของการทำงานในรูปแบบเก่าๆที่กลับ นะกลับเข้ามาย้อนกลับมาทำใหม่นะคะ เหมือนเอากลับมาปรับปรุงนะคะ เอามาใช้ใหม่ บางส่วนก็จะเป็นลักษณะของงานที่คุณเคยผ่านมือมาแล้วนะ เคยทำมาแล้ว แต่ต้องกลับไปทำในลักษณะเดิมนะคะ แล้วก็มีการหาความรู้เพิ่มเติม ความสามารถของคุณเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะ คุณก็เลยมั่นอกมั่นใจในตัวเองเป็นพิเศษช่วงนี้นะ โชว์ผลงานได้เต็มที่ แถมนะคะ ในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องนะ อาจจะเป็นเพศเดียวกับคุณนะคะ หรือเป็นคนในลักษณะที่ อาจจะเป็นเพศหญิงก็ได้นะคะ ที่เขาคอยเหมือนกับให้กำลังใจคุณ ดูแลปกป้องคุณหากคุณมีอะไรที่ผิดพลาดในเรื่องการงานนะคะ ก็มีการช่วยเหลือหรือมีการสอน มีการชี้นำแนวทางคุณได้อย่างชัดเจนนะคะ อาจจะนั่งสวยๆหล่อๆ รอความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ชัดเจนแล้วก็โดดเด่นมากในเรื่องของการงานนะคะ คุณยังคงมั่นคงนะคะ กับงานตัวเดิมและวิสัยทัศน์การทำงานในแบบเดิมนะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะ วิกฤตหรือว่าสิ่งที่มันเป็นกังวลเป็นความทุกข์นั้นนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในเดือนมิถุนายนนะคะ แต่เพื่อนๆชาวราศีสิงห์อาจจะต้องระวังความคิดของคนรอบข้างที่เขาไม่รู้จักเรามากพอนะคะ แถมยังเข้าใจเราผิดนะคะ อันนี้ต้องปล่อยไปเลยตามเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนคนในครอบครัวคนใกล้ชิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถึงอย่างไรนะคะชาวราศีสิงห์นะคะมองว่าคุณยังมีโอกาสที่จะได้ก้าวไปสู่นะคะการรับโปรเจกต์ใหม่หรืองานชิ้นใหม่ที่คุณน่ะกำลังวางแผนจะทำไว้นะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมั่นคงประสบความสำเร็จนะคะแต่เพื่อนๆอาจจะต้องเหนื่อยเหนื่อยขึ้นมากกว่าเดิมนะคะบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของงานโดยตรงแต่เป็นเรื่องของ ภารกิจที่รับผิดชอบนะอาจจะจุกจิกมากยิ่งขึ้นกว่าคุณจะ ผ่านอุปสรรคนะได้ในแต่ละวันนะคะบางส่วนก็อาจจะต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะมองว่าช่วยๆกันไปประมาณนี้นะคะเรื่องการเงินนะคะเรื่องการเงินของคุณนะโดยภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะดีพอสมควรสำหรับใครที่คุณเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นคนที่ทำอะไรของตัวเองนะช่วงนี้เงินของคุณนะมาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากความสามารถทางด้านสติปัญญานะคะแผนการวางแผนหรือในเรื่องของการงานเนี่ยชักนำให้คุณได้เงินเข้ามาเรื่อยๆนะแล้วก็ หลายๆคนนะคะจะเป็นในลักษณะการเงินที่มาตุ้มเดียวก็เยอะแล้วก็ตุ้มเดียวก็อาจจะหมดในพริบตานะคะถ้าคุณไม่รู้จักเก็บในลักษณะของคนที่อาจจะต้องใช้เงินก็จะเป็นในส่วนเงินที่เป็นเรื่องของคนรอบข้างหรือคุณอาจจะต้อง แบกรับภาระนะมองว่าแบกรับภาระจ่ายหนี้จ่ายสินของคนอื่นหรืออะไรที่มันจำเป็นจะต้องใช้แต่คุณต้องรับผิดชอบนะคะบางคนก็เป็นครอบครัวนะคะแล้วก็บางส่วนก็เป็นเงินที่คุณใช้ในเรื่องของความสุขความสบายใจของตัวเองแล้วก็มองว่าอาจจะไม่มากพอเท่ากับการที่คุณน่ะ เจียดเงินใช้ภาระส่วนเรื่องของคนอื่นนะคะแต่ไม่ต้องห่วงว่าไพ่ปิดท้ายเป็นผ้าพิรุณนะคะชื่อเสียงของคุณในเรื่องการงานแล้วก็ธุรกิจนะคะบางคนน่ะ เป็นเหมือนกับดวงมีพื้นฐานในเรื่องการเงินที่คุณอาจจะมีเงินเก็บนะมีคนคอยช่วยอุปถัมภ์เรื่องการเงินนะคะบางทนบางคนบางท่านเนี่ยหมุนเงินให้พอไปได้ในสถานการณ์เนี่ยคือไปได้เรื่อยๆแต่ต้องระวังการใช้จ่ายเท่านั้นเองนะคะการเงินยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับเดือนมิถุนายนนะคะ ต่อไปเรื่องความรักความสัมพันธ์อ๋อขอโทษนะคะคุณ ลืมบอกคุณไปอีกอย่างหนึ่งนะคะบางคนอาจจะเป็นการใช้จ่ายการเงินที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะถ้าคุณไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้ในส่วนนี้นะคะเขาอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องเข้าไปช่วยนะคะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะ บางครั้งผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณอาจจะชวนคุณไปลงทุนนะคะร่วมธุรกิจหรือว่าทำอะไรสักอย่างที่มัน ทำให้คุณน่ะ ได้เงินคืนหรือได้เงินก้อนก็ได้นะคะในลักษณะนี้นะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ขอเริ่มต้นที่คนคุยคนโสดนะคะคุณเองนะดูแลตัวเองดีขึ้นดูสวยดูหล่อนะดูหมดจดผิวพรรณนะคะแล้วก็แต่งกายแต่งตัวนะดูดีทุกฝีก้าวนะคะช่วงนี้เสน่ห์อาจจะไปต้องตากับคนที่เขาอาจจะเป็นในลักษณะของ คนที่เป็นเด็กแต่ผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ให้ระวังคำพูดในการเจรจาในการติดต่อนะคะ บางส่วนอาจจะเป็นการคุยการแชทนะคะ คุณอาจจะ ต้องควบคุมอารมณ์นะ ควบคุมอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์พอประมาณนะ แล้วก็อยากจะบอกคุณว่าคุณอาจจะมีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อหรือสูสีนะคะ อาจจะต้อง เอาชนะใจคนคนนั้นนะคะ แบบเหนื่อยนิดนึงนะ เหนื่อยแบบอืดขึ้นคอนะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์สมหวังนะ พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ ตัวเขาเองต้องการผู้หญิงหรือผู้ชายในอุดมคติที่ค่อนข้างเรียบร้อย หรือเป็นเชิงคนที่แต่งกายดี วางตัวดี เป็นผู้หญิงที่ ดูมีความเมตตานะคะ ความอ่อนโยนนะคะ ลักษณะนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คือต้องเป็นในลักษณะคนที่เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของเขานะคะ แล้วก็เหมือนพ่อพระแม่พระด้วยนะ อย่าไปใจร้อนวู่วามโมโหใส่กันนะคะ ระวังจะชวดกับคนคนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็อย่างที่บอกคือคุณ อาจจะรู้สึกนะ เหมือนกับเราอะมีปัญหาอะไรแล้วคนรักเนี่ยเขา เขาไม่ได้ค่อยจะรับฟังปัญหาของเรานะคะ อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันนะ อีกคนนึงดูเป็นผู้ใหญ่มากๆ สุขุมนุ่มลึก เป็นคนที่ใช้ความคิดเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ พูดจามีหลักฐาน มีเกณฑ์เหมือนกับ คนที่ ดูจริงจังนะคะ จริงจังกับการใช้ชีวิต จริงจังกับ ทุกปัญหาหรืออะไรที่เกิดขึ้นนะคะ เขาเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์ด้วยนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวคุณในลักษณะนี้นะคะ คู่ของคุณนะ แล้วอีกคนนึงนะเป็นในลักษณะของเนี่ยคนสวยคนหล่อคนหน้าตาดีแต่งตัวดีนะคะ อาจจะอารมณ์ปรวนแปร อาจจะใช้ในส่วนของความคิดของตัวเองนะ เป็น เหมือนเป็นที่ตั้งนะคะ ต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้ค่ะ ให้คุยกันมากๆ ปรึกษาหารือนะคะ แล้วเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในส่วนของคนที่มีครอบครัวนะ เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่คุณต้องการการเอาชนะซึ่งกันและกันนะคะ ที่จริงทั้งรักแล้วก็ห่วงใยกัน ให้เป็นเหมือนกับ พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ คือให้คุณมีเหตุผลซึ่งกันและกัน และจะเหมือนกับเอาอกเอาใจกัน เข้าใจในสิ่งที่ ตัวตนของคนรักคุณเป็น ความรักความสัมพันธ์คุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ว่าชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะมีความรู้สึกในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือมีคนรักในลักษณะที่อาจจะเกิดราศีเมษนะ ธาตุไฟเหมือนกับคุณนะคะ แล้วก็ ธาตุน้ำนะ บางส่วนเป็นในของธาตุลมนะคะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้ขออภัยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่ใช่ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีสิงห์อาจจะมีคนรักเป็นชาวราศีเมษนะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการทำนายไปก่อนนะคะ ใครชอบช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับการทำนายในวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน